สวัสดีครับ JookNoi Channel นะครับ GTO นะ Game Travel and Others Review Unbox นั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากการเล่นเกม ตอนนี้ผมก็มาท่องเที่ยวนะครับ Travel ที่เมืองย่างกุ้งนะครับ ประเทศเมียนมานั่นเองนะ ก็ถนนหนทางเขาก็รถยนต์ไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นอดีตเมืองหลวงของเมียนมาหรือพม่านะ เบอร์มาแต่ก่อนนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะไปที่เมียนมาพลาซ่านะครับ ไปช้อปปิ้งนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ นี่นะครับ ดูถนนหนทางนะครับ มีป้ายรถเมล์ การแต่งกายเขาก็ยังคงการแต่งกันแบบดั้งเดิมนะ เยอะเหมือนกันนะครับ ผู้หญิงที่ใส่แบบเหมือนเป็นผ้าสโลงนะครับ อันนี้ก็เหมือนวัดนะ ใช่ไหม ก็มีรถติดบ้างประปรายนะครับ เนี่ยท้องถนนเขา เนี่ยดูการแต่งกายนะครับ ก็จะเหมือนที่เขาไปอยู่บ้านเราไปทำงานบ้านเราเขาก็จะปะแป้งตรงแก้มขาวๆเนาะเขาก็จะมีไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะผมไม่รู้อะเดี๋ยวหาข้อมูลให้แล้วกันนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นวัดนะ ที่นี่เขาค่อนข้างเลยนะครับ ข้อมูลที่ได้มาคือเขาเคร่งศาสนาพุทธมากๆนะครับ คือให้เขาให้ความเคารพกับให้ความศรัทธานะกับศาสนาพุทธจริงๆนะก็การขับรถของที่ก็อาจจะแตกต่างจากบ้านเรานะครับ ก็คือนี่สาวพม่านะฮะสาวเมียนมาก็คือเขาจะขับชิดขวานั่นเองนะ ก็คือพวงมาลัยซ้ายต่างจากบ้านเรานะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะ เมียนมาพลาซ่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะแหล่งช้อปปิ้งเขานะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ เป็น Office Tower 1 นั่นเองนะก็ก่อนจะเข้าก็ต้องนะครับ มีการ security นะ ก็ดีเหมือนบ้านเราเลยนะมีที่แลกเหรียญแลกเงินนะครับ
เนี่ยค่ะที่นี่จะมีแบรนด์เนม
ก็เหมือนห้างบ้านเรานะครับ ก็มีเนี่ยรถยี่ห้ออะไรวะเนี่ย รถไฟฟ้านะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะดูสวยเหมือนกันนะ เป็นล้อยังสวยอะ เบรกสวยนะไม่ใช่ล้อสวย พิซซ่าคอมพานีนะครับ โอเค ก็ มันเป็นเหมือน office tower ด้วยอะมีหลายชั้นอยู่นะ 20 กว่าชั้นน่ะ อันนี้ห้างก็น่าจะมีสัก 1 2 3 4 5 ชั้นนะครับ อ๋อ อิมมอโต้นะ รถ สัญชาติอะไรไม่รู้ จีนนั่นแหละ Sorry ก็วัยรุ่นก็เยอะเหมือนกันนะ เออ ก็เราขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ เดี๋ยวไปส่วนที่เป็น market ใช่ไหมฮะ ไป ซื้อของฝากเนาะ เออ เขาก็ยังแต่งตัวกันแบบดั้งเดิมนะครับ เหมือนเป็น ใส่สโลงอะ อ๋อนี่ครับ Marketplace นะครับ พวกซื้อของฝากต่างๆ แล้วก็ของที่ นี่ก็บอกว่าจะถูกกว่าไปซื้อตาม ตลาดข้างนอกนะ คือซื้อในห้างถูกกว่านะครับ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวต้องถ่ายลงจากชั้นบนลงไปชั้นล่างนะครับตอนนี้ผมชั้น2นะ เนี่ยครับ โอเค ก็เหมือนห้างบ้านเราอะนะ ลาคอสอะไรพวกเนี้ย แต่ก็จะแปลกตาหน่อยนะครับ น่าจะเป็นห้าง ใหญ่สุดละมั้งของเขา นะ เออ ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีนะครับ ไม่เคยมานะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่มาเมียนมานะครับ เมียนมานะ ก็ลองดูสินค้านะ ก็จากเมืองไทยเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่คืออย่างพวกเนี้ยถือว่า เขาพยายามจะบอกว่าไม่ให้ผ่าน แต่พวกเนี้ยเป็นสินค้าจากไทยมันก็จะแพง สินค้าจากต่างประเทศจะแพง
ก็เจ้าถิ่นเขาแนะนำนะครับว่า ถ้าเป็นสินค้าไทยก็ไม่ควรซื้อนะเพราะแพง ให้ซื้อของที่เป็น local นะครับ
เหล้าเบียร์
เออ นี่แหละที่สนใจ
เมียนมาเบียร์เนี่ยเป็น เป็นเบียร์ที่อร่อย แล้วน้ำก็ดีมาก
เออ เป็นเบียร์ที่อร่อยที่สุดนะครับ
แม้กระทั่งเบียร์ช้าง
2,050 จานนี่
เบียร์ช้างเนี่ย
กล่องละ14 บาท
คนไทยมา
14 บาทเองเหรอ
ไว้แต่
โอ้ยังถูกอ่ะ
ปกติมันจะมีเขตอุตสาหกรรมนะที่เขาจะไว้มาปลูก
เออเดี๋ยวซื้อ
แต่โรงงานเบียร์ช้างเนี่ยไปตั้งนอกเขตอุตสาหกรรม
อ่ะชน
เพื่อที่จะอยู่ใกล้แหล่งน้ำซึ่งอร่อย อยากจะบอกว่าเบียร์ช้างที่พม่าอร่อยกว่าเบียร์ช้างที่ไทย
อืม
เพราะน้ำวัตถุดิบเขาอร่อย
อ๋อ
ก็ประมาณ13 บาทลองหาดูแล้วกัน
13 บาทนะฮะเบียร์ช้าง
แต่ที่อร่อยจริงๆที่มีที่ไหน
เมียนมา
มีมากแพง
อ๋อ
บ้านตาย
โอ้แพงกว่าเบียร์ช้างบ้านเรานะ แต่เขาบอกว่าอร่อยกว่าเนื่องจากน้ำเขาสะอาดกว่านะครับ <chuckles>
ใช่ไหมกล่องละ13 บาทเอง
ถูกกว่าถูกกว่า
20 บาท
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกาแฟแบรนด์ของเขา แล้วก็ ชาเนี่ย จะมีทั้งถุงเล็ก
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
10,000 ค่ะ แล้วก็อันนี้ถุงเล็กถุงใหญ่
ที่เขาเป็นไวรัลกันใน TikTok ใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวหารให้
ห่อ70 บาท
ณ ปัจจุบันราคา 10,000
ไม่เป็นไร อันนี้คิดง่ายก็อย่างที่ว่าหมื่น
อ่าใช่ใช่
10,000ก็
70 บาท
70 บาทนะถุงหนึ่งนะครับ70 บาท มีทั้งหมด30 ซอง 70 บาทก็ตกซองหนึ่งไม่กี่บาทนะ
อืม
ก็น่าซื้อเป็นของฝากนะเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน
รอของพม่าอยู่แล้วพวกถั่ว เราจะซื้อไปเลยหรือเราจะ
เราอันนี้เราซื้อเลย ใช่ ที่เราคิดง่ายคือแต่ถูก
อ่าถ้าคิดง่ายๆแต่ถูกกว่าอันนี้ก็ประมาณสัก11
แต่จริงราคาถึง
บาท
เหล้าหนึ่งแบนนะฮะ18 บาท
นี่
เอ้ย
อันนี้ประมาณ11 บาท
โอ้โห11 บาทนะฮะสวรรค์ของคอเหล้าเลยเนี่ย
อ๋อ10 บาทพอดีหาร100ถุงที่นั่น
โอ้โห ค่าเงินวันนี้นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น signature ของนี่นะครับ 7,000นะ เมื่อกี้2,000 17 บาท 7,000เท่าไหร่อ่ะ
เหล้านอกก็
โอ้ไม่ถึงร้อยนะจริงวันเนี้ย
ได้ยินอย่าง
เฮ้ย ขวดยังใหญ่ ขวดลิตรนะครับ
อย่างบริษัทเนี่ยแก
โอ้สวรรค์เลยเนี่ย
รอยัลก็เป็นเหล้าที่อร่อย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้นี่
แกรอยัลตอนนี้กลายเป็น เหล้าพม่าแต่ว่าคนไทยมาลง
ก็ เด็กๆไม่แนะนำนะจ๊ะ
นกยูงอะไรพวกเนี้ยจะเป็นไวน์พม่า ซึ่งขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
อ๋อนี่ไวน์ขึ้นชื่อนะน่าจะแพงกว่าเหล้านะ
อันนี้ไวน์พม่า ใช่ก็ขวดละประมาณ200 บาท
200 บาทนะครับ
แต่ยังไงก็ตามไวน์นอกก็ไม่แพง
ไวน์นอกก็ไม่แพง
มันดูที่ว่า นี่อย่างไวน์ออสเตรเลียนะ อร่อยนะไออาหารจิงโจ้เนี่ย
ไวน์ออสเตรเลียใช่ไหมครับ
ไวน์ออสเตรเลียก็ขวดละประมาณ280
280
ประมาณนี้
ก็ถูกถือว่าถูกมากๆถูกมากๆเลยนะ
ดู เนี่ยบิน407ก็ตกประมาณ350เอ้ยไม่ใช่3,500อันนี้ถ้าอีกเกรดหนึ่ง
เคยเจอไวน์ที่อเมริกานี่4เหรียญ5เหรียญนี่ถือว่าโคตรถูกแล้วนะไปเจอนี่โอ้โฮ
ถ้าไวน์อเมริกานี่ก็มี ยี่ห้อนี้อร่อยนะเบงเยอร์เนี่ย อันนี้ไวน์ของแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียนะครับ
ตกเป็นไทยประมาณ300กว่าบาท
300กว่าบาท
ก็ถูกกว่าไทยเยอะ
โอ้ถูกมากถูกมากถูกจริง
อันนี้คือ
เนี่ยครับความภาคภูมิใจของเมียนมาใช่ไหม
ของฝากขนมพม่าที่อร่อย ก็จะรวมอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือของที่ made in พม่าแล้วก็นิยมซื้อกลับไปฝากเมืองไทยอันดับหนึ่งคือนี้
อันดับหนึ่งคือชา
อันดับหนึ่งคือชาพม่าถุงสีเขียว
ครับอันดับหนึ่งเลยนะทุกคนต้องซื้อ
มันจะมี ถุงใหญ่กับถุงเล็ก เนาะ แล้วก็แต่พวกนี้ก็อร่อยแต่ว่าชงยากเพราะว่าชงแล้วต้องกรอง
อ๋อต้องกรองนะครับ
ส่วนยี่ห้ออื่นมันจะหวานกว่านิดหน่อย
อืม
อีกอันหนึ่งอันดับสองคือตัวนี้ หน้าแพ็กเกจมันอาจจะดูธรรมดาแต่ข้างในมันจะแบ่งเป็นไอ้ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นซองๆ10 ซองอยู่ข้างในอร่อยมากตัวนี้อร่อยจริง
เป็นมะม่วงหิมพานต์
เป็นคล้ายๆถั่วตัดแต่ว่าทำจากเมล็ด
ก็น่าจะซื้อนะครับ คล้ายๆถั่วตัดบ้านเรานะ
มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ไอ้นี่ก็ใช้ได้อร่อย
ก็มีเงินอยู่400,000กว่าเองครับพอไหมไม่รู้นะ3,000 <laughs> โอเคก็น่าจะซื้อพวกนี้นะครับไปเป็นของฝากนะแต่เดี๋ยวมาอีกทีนะครับมา survey ก่อนนะ น่าสนใจนะครับเป็นความภาคภูมิใจของเมียนมานะ 100% local export quality นะครับ คุณภาพ ส่งออกนะ
ไปทำกับข้าวนี่ ข้าวนี่ ตรงนี้เป็นราคาไปดูราคาของสดเริ่มที่
นี่เป็นของสดนะครับ เขาว่าของสดนี่ราคาถูกมาก เดี๋ยวลองดูนะ ว่าถูกแค่ไหนนะครับ เนื้อวัวโลเท่าไหร่ครับ
อย่างอันนู้น เนื้อ แฟรงค์ ขีดละ12 บาทโลละ 120
ขีดละ12 บาท โล120นะครับ
120เนี่ยเนื้อวัวเนี่ย
เนื้อวัวนะครับ โล120
ขีด ขีดละ1,600จาร์ดก็ตีเป็นไทยประมาณ100 กว่าบาท
ร้อยหน่อยๆนะครับ กิโลหนึ่ง
โคตรพ่อโคตรแม่นี่โคตรพ่อโคตรแม่ถูก
ถูกมากนะครับ
นี่ tenderloin tenderloin คือสันในไอ้ที่ไปทำสเต็กนุ่มๆ
สันในใช่ไหมครับ ทำสเต็กนะ
อ่ะขีดละ2,000จาร์ด ก็ตก150 บาทโลละ
150 บาทนะครับ กิโลหนึ่ง โอ้โห
ถูก
ไก่นะครับ กิโลละ50 บาทนะ โอ้ ทะเลนะครับ ทะเลแพงไหม
ปกติถูกมากวันนี้กุ้งไม่ใหญ่ถ้ามีมาบางวันกุ้งเขาจะใหญ่
อ๋อ
แต่นี้ก็
กุ้งไม่ใหญ่นะ กุ้งประมาณนี้
นี่ ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรไม่รู้
ราคากุ้งเดี๋ยวหาก่อน Black Tiger
อ้าว ทำป้ายเขาหล่นนี่ <laughs> แปะไว้เหมือนเดิม
ต้น
กุ้งลายเสือใช่ไหม
กุ้งลายเสือไม่มีหัวอันนี้
โลเท่าไหร่ไม่รู้ครับเนี่ย
5,800ต่อ100 กรัมก็ กิโลละประมาณ300 กว่าบาท
กิโลละ300กว่าบาทนะครับ กุ้งลายเสือ
แต่นี้ไม่เห็นราคาวันนี้
อันนี้ไม่มีราคาเลยไม่รู้นะ
ใช่ใช่นะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับ
คนมีเงินของพม่าเขาไม่ยอมออกนอกประเทศ
ไม่รู้จักจันจัน
ยิ่งไปมีสัญชาติอื่นได้เนี่ยเขา เอาหมดเลย
ก็เหมือนบ้านเรานะ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นร้านอาหารหมดเลยนะครับ มาลาแตงคืออะไรไม่รู้ อ๋อมาล่านะครับ มาล่านะ โอเค <laughs> นึกว่ามาลาแตง
เอาตรงนี้
อ๋อ นี่ของสิงคโปร์นะครับ
เดินเดิน อันนี้เป็นของอะไรนะน้องพิมบอก ไอศครีม ใช่อันนี้บ้านเราไม่มีแต่อร่อยมากเลยค่ะ
อ่า แมนฮัตตันปิดไปแล้ววันนี้
แมนฮัตตันปิดนะ
สเต็กปลาโคตรถูก
อ๋อ สเต็กปลาอย่างถูกนะ เขาบอกมานะครับ แบล็คแคนยอนนะ
แมนฮัตตัน
แบล็คแคนของเราเนาะ ของไทยนะครับ คนไทยนะ ก็มี ร้านของไทยมาเยอะเหมือนกันนะ อย่างแมคโครก็มี ไปนั่งเล่นสักพักดีกว่านะครับ โอเค
อ่า
เท่าไหร่เลยเนี่ย
แก้วละประมาณ 50 บาท
7 7 4 9 4 9 ว่า50 บาทไม่เกินหก
50 บาท
ไม่เกิน50
50 บาทประมาณนี้นะครับ กาแฟถูกกว่าบ้านเราอีกนะ
บ้านเรา70
บ้านเราเป็นร้อยนะไอ้พวกเนี้ย อย่างเงี้ยจำได้เลยว่าประมาณ150แล้วอะไรประมาณเนี้ย
นี่
เนี่ยครับเห็นไหมครับ ว่าเป็น Thailand L'Oreal Project โอเค ผมก็สั่งนี้ไปนะครับ ประมาณ 50 บาท ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ GTO นะครับ